สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีมังกร ลัคนามังกรนะคะสำหรับคนรอรักเก่า ประจำเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ว่าคนรักเก่ามีเกณฑ์กลับมาไหมนะคะ ความคิดความรู้สึกสถานการณ์ที่เขาอยากจะบอกนะคะ กับคุณเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แยกย่อยอีก 12 ราศี ราศีไหนเนี่ย ที่เป็นแฟนเก่าหรือคนรักเก่า ของชาวมังกรเนี่ยนะคะ จะกลับมาไหม การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลย มาดูสถานการณ์ ชาวมังกร รอรักเก่า สถานการณ์ความรักเป็นไงบ้าง Hermit มันเหงา เงียบเหงาขนาดนี้ Queen of Swords Page of Pentacles 2 ดาบ แล้วก็ Knight of Wands นะคะ ชาวธาตุ ธาตุลมนะคะ ธาตุดินอาจจะหมายถึงตัวคุณเองนะคะ แล้วก็ธาตุไฟนะคะ ที่มีอิทธิพลต่อสถานการณ์ การรอของคุณ สถานการณ์ความรักการรอคนเก่าของคุณในเดือนนี้นะคะ กุมเมถุนตุลนะคะ มังกร พฤษภกันนะคะ เมษ สิงห์ ธนู ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ อย่างที่บอกว่ามันเป็นความเหงา มันเป็นความรู้สึกที่ ใครเข้ามาถามว่าเปิดใจหรือเปล่า มันเป็นอะไรที่แบบ มันยังเข้าไม่ถึงคุณอ่ะ มันยังไม่ใช่อ่ะ เราปิดตาตัวเองด้วยแหละ คือมันยังเป็นความรู้สึกที่ยังสับสน คุณเลยรู้สึกว่าเรื่องความรักอะบ่ายเบี่ยงไว้ก่อน ไปโฟกัสในเรื่องของการงานให้มันเต็มที่ไปเลยนะคะ การงานให้มันเต็มที่แล้วก็เป็นตัวเองให้มันเต็มที่ ถึงเราจะเป็นเพจ แต่วันหนึ่งเราจะเป็นคิงให้ได้ หรือเราจะเป็นควีนให้ได้นะคะ ตอนนี้เราอาจจะยัง ไม่เข้มข้นเต็มร้อยอะ แต่มองว่าคุณอะ ทำได้อยู่แล้วนะคะ ทำได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง สิ่งที่คุณพยายามเบี่ยงเรื่องความรักไป นะคะ จะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรก็เถอะนะคะ ส่วนเรื่องความรักอะ มันต้องใช้เวลา อาจจะไม่เด่นเท่าไหร่ก็จริงนะคะ เรายังอยู่ในโลกของเราอะ อยู่ในโลกที่ safe zone นะคะ อยู่ในจุดที่มันเป็น safe zone ของเรา ต่อไป คนรักเก่าของชาว มังกรนะคะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง มีแฟนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือยังไง หรือยังคิดถึงเราหรืออยากกลับมาหรือยังไงนะคะ 10ไม้เท้า 4ถ้วย Page of Cups Ace of Pentacles แล้วก็โอเค Knight of Swords นะคะ ในที่นี้ชาวลมโคตรเด่นเด่นมากเด่นที่สุดนะคะ ด้านสถานการณ์ความรักของเขา ดูแล้วนะคะ ก็มีคนคุยนะ เขามีคนคุยนะคะ แต่ก็มีคนใหม่เข้ามา เป็นโอกาส เป็นเข้ามาในลักษณะของฉันมิตรนะคะ มิตรภาพมากกว่าในเรื่องราวของความรักนะ แต่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันของเขาในเดือนมิถุนา ความรักเป็นอะไรที่อึดอัดหนักใจสำหรับเขามาก อึดอัด ไม่สบายใจ อะไรก็ขวางหูขวางตา อะไรก็ไม่ถูกใจไปหมด นะคะ คนคุยอะไรก็เถอะนะคะ คุยอะไรก็รู้สึกแบบมันน่าเบื่อ มันไม่ตื่นเต้น มันไม่แฮปปี้ มันเต็มไปด้วยความเครียดด้วยแหละ คือหลายราศีอะ ไพ่ของความเครียดมันขึ้นมาเยอะมากๆนะคะ ขึ้นมาเยอะมากๆในช่วงเดือนนี้ ของคนรอรักเก่านะ จำไม่ได้แล้วสำหรับไอ้ที่มันเป็น15วันน่ะ จำไม่ได้ นะคะ ความรักเขา อย่างที่บอกว่ามันเป็นอะไรเบื่อเบื่อเซ็งๆ ไม่ตื่นเต้น ไม่น่าสนใจ ไม่ค่อยเด่นอะไรนะคะ ไม่เด่น โสดหรือเปล่าก็ โสด โสดไม่จริงนะคะ เพราะว่ามีคนคุย ทีนี้ คนเก่าของคุณนะคะ เขาคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับคุณในเดือนมิถุนา ยังคิดถึงคุณไหม ลืมเราไปแล้วหรือยังหรือไงนะคะ Empress Page of Wands โอเค Queen of Wands 5เหรียญ โห ลืมหรือยังเนี่ย ยังไม่ลืมนะ ยังไม่ลืมแต่รู้สึกว่าก็ไม่มีใครเข้าใจคุณเหมือนเขาอะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่มีใครเข้าใจเขาเหมือนคุณ นะคะ ตีสองแล้วนะ ไม่มีใครเข้าใจเขาเหมือนคุณ และรู้สึกว่า ไม่ใช่ว่ามันเป็นเรื่องของการแทนที่นะ แต่มันเรื่องของความเข้าใจอะแล้วก็เรื่องของความรู้สึก มันเป็นความรู้สึกเหงา หลังที่ไม่มีคุณอะมันเป็นความเหงา มันเป็นความอ้างว้างโดดเดี่ยวทั้งที่มีคนคุย นึก feeling ออกปะ นะคะ มีคนคุยแต่ก็เหงา มันก็มีคนมาคุยอะมันก็ แค่คุยให้มันผ่านๆไปก็แค่นั้นอะเหมือนแบบมันก็ไม่ได้ enjoy อย่างที่บอกเป็นอะไรที่น่าเบื่อนะคะ แต่การที่จะกลับไปมันมองว่า มันเป็นปัญหาอยู่อะ มันจะเป็นปัญหาเก่าๆหรือเปล่า คือมันมีข้อดีนะ ระหว่างคุณกับเขา แต่ข้อเสียมันก็มีไง และข้อเสียตรงนั้นนะเขารู้สึกว่ามันไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะคะ ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเท่าไหร่ เขาคิดว่าคุณน่าจะไปได้ดีอ่ะ ส่วนเขาอ่ะ ไม่น่าจะไปได้ดีเท่าคุณ โอเค คุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา Justice โอเค เราตัดสินใจกันไปแล้วนะ ว่าเราจะแบบปิดกั้นกันนะคะ หรือเราบล็อกกัน หรือเราอาจจะไม่คุยกัน หรือเราแบบเลิกกันไป คือมันค่อนข้างที่จะชัดเจนในการตัดสินใจตรงนั้นว่าจะคุณหรือเขา คุณก็ยอมรับในจุดนั้น แต่ในท้ายที่สุดแล้วเราก็ไม่มารู้ความ จริงของความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไร จริงแล้วเราก็ยังรักเขาอยู่นะ แล้วเราก็อยากที่จะเข้าหาเขาด้วย นะคะ เนี่ยอยากคืนดีกับเขา อยากให้เขากลับมาอยู่ในชีวิตอีกครั้ง แต่เราอะทำอะไรไม่ได้ไง เราทำได้แค่ดูเฉยๆห่างๆนานๆที นะคะ ดูเฉยๆห่างๆนานๆที ดูอยู่ห่างๆ ดูสถานการณ์อยู่ห่างๆ ดูเขาอยู่ห่างๆว่าเป็นยังไง ไม่ถึงกับจม แต่ก็ยังเหมือนกับว่า มันก็ยังมีความ รู้สึกว่าก็อยากกลับไป ก็ยังคิดถึง แล้วก็ยังรักอยู่นะคะ ฟีลลิ่งของความรัก ถ้าเปรียบเทียบระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ฝั่งคุณจะเยอะกว่านะคะ ฝั่งเขาจะเป็นความรู้สึกที่ว่า หรือมันจะเป็นปัญหาหรือเปล่า คือคิดเยอะ คือคิดเยอะหนึ่งนะคะ เขาเป็นคนคิดมากอยู่แล้วด้วยนะคะ แล้วก็เขารู้สึกถึงความเข้าใจ ความเข้าใจ ความรู้สึกที่มันจูนตรงกันอะ ส่วนเป็นเรื่องของความรักนี่จะน้อยนิดหนึ่งนะคะ แต่เรายังไม่สรุปนะ เดี๋ยวเราดูต่อ เขาอยากจะบอกอะไร อยากจะบอกรักคุณไหม หรือยังไง อยากจะบอกอะไรกับคุณคะ อยากจะบอกแต่บอกไม่ได้ นี่ไง Nine of Pentacles ก็อยากคุย นี่ อยากเข้าหา อยากคุยนะ แล้วยังไง ก็ไม่กล้าอีกแล้ว โถ ก็ไม่กล้านะคะสามดาบ ทำผิดเอาไว้ไงทำให้เสียใจไว้ไม่ว่าคุณหรือเขาก็ตามนะคะสามดาบตรงนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนแทงเขาหรือเขาแทงคุณหรือต่างคนต่างแทงก็ตาม บาดแผลมัน เป็นเหมือนกำแพงที่กั้นกันระหว่างคุณกับเขา เขาอยากคุยกับคุณใจจะขาด แต่ก็ทำอะไรไม่ได้อะนะคะ ต่อไป เรามาดูบทสรุปนะคะ บทสรุป มังกร คนรอรักเก่า เดือนมิถุนา เป็นไงคะ แปดไม้เท้า อยากคุยอยากสื่อสารมาคุณในที่นี้นะคะอยู่ไกลกัน อยู่ไกลกันแล้วจากที่อยู่ใกล้ก็ต้อง ระหกระเหินไปอยู่ในที่ไกลกันนะคะ Wheel of Fortune เกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะคะกงล้อของโชคชะตานะคะหรือโชคชะตาเนี่ยจะนำพาวงกลมเนี่ยจากที่จากกันเนี่ยให้วนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะมันอยู่ที่การปฏิบัติ แล้ว มันอยู่ที่การลงมือทำแล้วนะคะไม่ใช่แค่ความคิด ไม่ใช่ความรู้สึกแล้วแหละ ห้าถ้วย ไม่ต้องไปนึกถึงอดีต อดีตคืออดีตความผิดพลาดทุกคนผิดพลาดได้เหมือนกันนะคะทุกคนผิดพลาดได้เหมือนกันหมดนะคะทุกคนทำผิดพลาดได้ นะคะ ก็ไม่ต้องไปโฟกัสแค่ที่จุดนั้น ไม่ต้องไปโฟกัสแผลมันก็คือแผลจริง มันมีแผลเป็นไหมใช่มันมีแผลเป็นทุกคนก็มีแผลเป็น นะคะ แต่เราจะมองแผลเป็นนั้นอะ เป็นแผลเป็นที่สวยเป็นรูปร่างที่มันสวยงามหรือมันเป็นรูปร่างที่มันน่าเกลียดแล้วก็ ขยะแขยงมันหรือเปล่าอยู่ที่จะมองมุมไหน นะคะสำหรับตัวคุณแล้วเนี่ยโอกาสของความสัมพันธ์ตรงเนี้ยดูแล้วมันยังมีอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันยังมีอีกครั้งหนึ่งแต่อยู่ที่การลงมือทำและอย่าขุดอดีตอย่าโฟกัสไปที่ความผิดพลาดในอดีตทั้งคุณและเขาเลยนะคะ ไพ่ ดีจริง ไพ่ความรัก จะว่าไง Deception นะคะความรู้สึกที่แบบ รู้สึกอย่างหนึ่งแสดงออกอย่างหนึ่งอะ ไม่เอานะแบบนั้น ไม่ว่าจะเป็นจากตัวเราหรือเขาก็ตาม รู้สึกแบบไหนก็แสดงออกไปนะคะ แบบนั้นเนี่ย codependency การยึดติดอยู่กับอดีตยึดติดอยู่หรือเสพติดนะคะ ที่ไม่ใช่สารเสพติดแบบนั้นคือเสพติด ความรู้สึก ซ้ำๆซ้ำๆการกระทำซ้ำๆซ้ำๆความคิดซ้ำๆซ้ำๆเหล่านั้นนะคะหรือการจมอย่างที่บอกว่าจมอยู่กับอดีตนะคะ สละมันทิ้งนะคะอดีต เคลียร์มันออก เคลียร์พลังงานออก นะคะ แล้วก็ กล้าที่จะ เปิดใจ ในสิ่งที่เรารู้สึกจริงๆ เราจะได้ romantic feeling กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค ต่อไป 12 ราศี ราศีใดจะกลับมาบ้างนะคะ ไหนใครรอราศีไหนอยู่บ้าง ชาวมังกร คอมเมนต์หน่อย มังกรรอราศีนี้ มังกรค่ะ รอราศีนี้ มังกรครับ รอราศีนี้อยู่นะคะ เรามาเริ่มที่เมษนะคะ เมษกลับมาไหมคะ หามังกร 3ถ้วย โอเค เขา แฮปปี้อยู่กับชีวิตใหม่ของเขาอะตอนเนี้ยนะคะ เขาเดินหน้าอยู่นะคะ แล้วก็ อย่างที่บอก มีความสัมพันธ์ครั้งใหม่ enjoy หรือบางทีเนี่ย จะมีการแต่งงานหรือว่าการอยู่ด้วยกันไปแล้วนะคะ ต่อไป พฤษภ พฤษภกลับมาไหมคะ โอเค มีเกณฑ์การกลับมานะคะ เพราะว่า <coughs> เป็นพันธนาการค่ะ หรือกลับมาเพราะผลประโยชน์บางอย่าง จะเป็นลักษณะของการติดต่อนะคะ การคุย กลับมาแล้วก็จะไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ กลับมาแล้วก็จะหันหลังให้เราอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทิ้งความรู้สึก ผิดหวังให้กับเราอีกอะ ซึ่งมันไม่แฟร์อะ มองแล้วมันไม่โอเคกับเราเลย กับคุณเลยนะคะ ถ้ากลับมาแบบนี้ก็ไม่ต้องกลับเลย จะดีกว่า อีกแล้วเหรอ พฤษภ รู้สึกว่า หลายทีแล้วอะที่แบบ เจอแนวแนวเนี้ย ต่อไปเมถุนกลับมาหามังกรไหมคะ เจ็ดไม้เท้า โอเค กลับมาไม่ได้ เพราะว่าเขามีความสัมพันธ์ครั้งใหม่อยู่ บวกกับ มันดื้อจริงแมวเนี่ย บวกกับว่า มันมีอุปสรรคนะคะ ก็คือคนรอบข้างเขานะคะ ที่อยากจะไม่สนับสนุนในการกลับมา ที่เขาจะกลับมาหาเราเนาะ ต่อไป กรกฎ กลับมาไหมคะ กรกฎกลับมาหามังกรไหม Queen of Pentacles Temperance สี่ดาบ เขายังไม่แน่ใจ นะคะ เขายังไม่แน่ใจว่าจะไปทางไหนดี ใจนึงก็คิดนะคะ คิดเหมือนกันว่าจะกลับมาดีหรือเปล่า นะคะ แต่เขามองว่าอะไรหลายๆอย่างระหว่างคุณกับเขามันเปลี่ยนไปมากนะคะ มันเปลี่ยนไป หลายสิ่งหลายอย่างแล้วนะคะ เขา อยากพักมากกว่า คืออย่างที่บอกว่ามันเป็นอะไรที่ยังสับสนสำหรับเขาอะนะ ว่าจะไปซ้ายไปขวาจะมาหาคุณหรือจะเดินหน้า นะคะ เขาจะอยาก ใช้เวลากับตัวเองก่อน อาจจะใช้มานานแล้วนะคะ แต่ว่า คือเรื่องความรักเขาเป็นอะไรที่ไม่ค่อยอินอะ ไม่ค่อยอิน ไม่ค่อยที่จะ enjoy เท่าไหร่ นะคะ นิ่งๆเฉยๆ อะไรก็ได้ อะไรก็ได้ แต่ถ้าจะต้องเลือก อะไรก็ได้ก็ไม่ได้นะ สำหรับเขาอะ มันก็ต้องคิดอะ แต่ก็ยังไม่คิดที่จะ แต่ว่ายังคิดไม่ได้ ก็คิด แต่ยังคิดไม่ได้ว่าจะไปทางไหน ก็ดูแล้วว่า ก็ยังไม่ได้แบบซีเรียส เกี่ยวกับเราขนาดนั้นนะ ต่อไปสิงห์ สิงห์กลับมาไหม 9ถ้วย Page of Pentacles โอ้ไม่กลับอะดูแล้ว เขายังไงนี่เราอยู่เลยอะ เขายังโกรธเราอยู่เลยอะนาย 9ไม้เท้านะคะ ไม่ว่าจะเลิกกันมานานแค่ไหนนะ วันหนึ่ง 2 วันอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งเป็นปีหรือยังไงก็แล้วแต่ เขามองว่าเขาหันหลังให้กับ อดีต นะคะ เขาหันหลังให้กับอดีต แล้วก็คือถ้าเราเข้าหาหรือทักอะไรอย่างเงี้ย เขาจะตอบนะ แต่ว่า มันอาจจะไม่เป็นอย่างใจเราเท่าไหร่อ่ะ มัน เรารู้สึกได้อ่ะ ที่ไม่เข้าข้างตัวเองนะ เอาไม่หลอกตัวเองอ่ะ เราก็จะรู้สึกได้ว่ามัน เขาอาจจะแบบ ไม่ค่อยแบบไม่พร้อมจะคุยกับเราเท่าไหร่นะคะ หรือบางคนเนี่ย หลังจากนั้นอ่ะ อาจจะมีการบล็อกหรือหายไปเลยนะคะ ต่อไปกัน King of Cups 10 ดาบ Tower 2 เหรียญ เขาไม่ลืม เขายังจับฝังใจ เขายังฝังใจเกี่ยวกับการเลิกกันตอนนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณหรือเขาจะบอกเลิก ไม่ว่าใครจะทำให้ใครเจ็บ แต่เขาก็เจ็บแน่นอนนะคะ 10 ดาบ เขาก็เจ็บเหมือนกัน แล้วมันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดคิด เป็นการเลิกกันแบบที่เขาก็ไม่คาดคิด ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก ฝังใจอยู่ ยังไม่พร้อมกลับค่ะ ต่อไป ตุล ตุลกลับมาไหม จัสติส โห Wheel of Fortune โอเค มีเกณฑ์นะคะ มีเกณฑ์การกลับมานะคะ มีเกณฑ์การกลับมา ก็ทักหาหรือได้ยินข่าวคราวบางอย่างจากเขา แต่มันก็มีอุปสรรคอยู่นิดนึง ตรงที่อาจจะเป็นผู้ใหญ่นะคะ ที่เป็นเพศหญิง หรือเพื่อนที่เป็นเพศหญิงที่มีความเป็นผู้ใหญ่หน่อย นะคะ ของเขา อาจจะไม่สนับสนุนนะคะ ไม่สนับสนุนให้เขากลับมา หรือแบบเฮ้ยอย่าติดต่อไปเลย อย่ากลับไปทำไมอะไรเงี้ย จะเป็นแนวนี้คือ เตะขาน่ะ เตะขัดขาไว้ ไม่ให้กลับอะไรเงี้ย นะคะ ไม่ให้ติดต่อกลับมาหาเรา นะคะ ต่อไป พิจิก พิจิกกลับมาไหมคะ เดท 6เหรียญ 2ไม้เท้า เดอะซัน เขารู้สึกว่ามันทุกอย่างมันจบแล้วอะค่ะ ทุกอย่างมันจบแล้วสำหรับคือเดทนะคะ แล้วเขาก็มีคนคุยมากกว่า1คนนะคะ อาจจะ2คนนะคะ เริ่มต้นชีวิตใหม่แหละ แต่ยังไม่ได้คบเป็นแฟนนะ แต่เป็นลักษณะของการคุยอะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ต่อไป ธนู ธนูกลับมาไหม Page of Pentacles จับติด 8 ไม้เท้า Queen of Wands เขาอยากคุยกับคุณค่ะ เขาอยากสื่อสารกับคุณ เขาอยากติดต่อกับคุณมากเลย แต่เขาไม่กล้านะคะ แต่เขาไม่กล้า เขากลัว กลัวคุณจะคิดอะไร กลัวคุณจะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นอะไรเกี่ยวกับเขาหรือเปล่านั่นโน่นนี่นะคะ ติดต่อเกี่ยวกับเรื่องงานค่ะ เกี่ยวกับปัญหาเรื่องงานของเขานะคะ คิดเยอะคิดมากทีนี้ แม้ที่ตอนแบบทำอะไรไม่ดีกับเรานี่ก็ไม่คิดเลย ที่จะอย่างนี้เราจะคิดเยอะคิดแยะขึ้นมาเนาะ ต่อไปมังกรกลับมาไหมคะ King of Cups Page of Wands โห 10 ดาบ โหย ตายแล้ว โอเค เขาทำให้คุณเจ็บมาหนักมาก หรือเขาอาจจะไปเจอกับใครที่ทำให้เขาเจ็บมามากนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์เลิกกันนะคะ เขา เหมือนจะเลิกนะ เอ้ยดูแล้วอย่างนี้ไม่เลิก ยังไม่ได้เลิกกันขาดกับคนนั้น นะคะ แต่ แอบ มาคุยกับคุณ จะแอบมาคุยกับคุณนะคะ มาส่อง มาดู นะคะ อาจจะโทรหาหรือนัดเจอ แต่ไม่ให้ใครรู้นะคะ ไม่ให้ใครรู้ ด้วยผลประโยชน์บางอย่าง แล้วก็เดวิลก็ชัดเจนว่ามันเป็นเกี่ยวกับรักสามเส้า เขาจะดึงเราเข้าไปอยู่ในจุดนี้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งมันไม่โอเคหรือเปล่า มันก็แล้วแต่คุณนะ คือแล้วแต่คุณจะตัดสินใจ ถ้ามันกลับเข้ามาในแนวนี้จริงๆ มันอยู่ที่คุณจะตัดสินใจเลย แต่ถามว่ามันดีกับคุณหรือเปล่า มองว่ามันไม่ดีนะคะ ไม่ดีเนาะ ต่อไปกุมนะคะ กุม สี่ดาบ Nine of Swords สี่เหรียญ อยากอยู่กับตัวเองอะนะคะ อยากอยู่กับตัวเอง อยากอยู่แบบ ใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งที่เขาชอบ สิ่งที่เขาอยากจะเป็นอะยังไม่คิดจะกลับมานะคะ ยังไม่กลับมาในเดือนนี้นะคะ แต่เขาก็ยังไม่ลืมคุณนะ เขายังไม่ลืม เขายังจำคุณได้ดีนะคะ ยังไม่ลืม แต่ก็ยังไม่อยากกลับ ยังไม่พร้อมกลับนะคะ ต่อไป มีน กลับมาหา มังกรไหมคะ Ace of Swords เขาตัดใจ เขาพยายามตัดใจจากเรานะคะ พยายามตัดใจจากเรา แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ เจออะไรใหม่ๆ พยายามตัดใจแต่มาส่องคุณเนี่ยนะ อ้าว แต่มันก็กลับมาค่ะ อีกแล้วเหรอ มันวนยังไงเนี่ย คือเดินหน้าเดินหลัง เดินหน้าเดินหลัง เดินหน้าถอยหลังนะคะ ทำไมว่าแบบเฮ้ยไม่ได้สนใจตัดใจอะเห็นไหม The World The Fool มันชัดมากเลยว่าเขาโฟกัสไปที่สิ่งใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ นะคะ The Fool คือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ การเริ่มอะไรใหม่ๆในชีวิตของเขา นะคะ พยายามที่จะปฏิเสธแบบเล่นตัว ถ้าคุณจะทักมาโทรมาก็จะแบบว่าทำเป็นเล่นตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ท้ายที่สุด ก็ยังแอบดูแอบส่องแอบมองแล้วการกลับมาของเขาอะหรือการที่เขาคิดจะกลับมา อาจจะไม่เป็นผลดีกับเราเท่าไหร่ คือมันเอาแต่ใจอะคืออยากจะไปก็ไปอยากจะมาก็มา มันจะเป็นลักษณะเนี้ย มันจะเป็นอย่างเงี้ยวนไปวนมา คืออยากจะตัดก็ตัด จะไม่พอใจก็จะไม่พอใจ จะไปก็ไป แล้วแต่ฉัน และคนที่รับทุกข์คือใคร คุณ ก็คือคุณอีกก็ต้องมานั่งรับว่า นั่งเดาแบบ สรุปเธอจะรู้สึกแบบไหนกันแน่ เธอจะยังไง ฉันจะต้องรับมือกับเธอยังไง ซึ่งมันรับมือยากนะคะ รับมือกับสไตล์เนี้ยค่อนข้างที่จะยากเลย นอกจากเราจะเล่นตัวเหมือนมันนะคะ ทำแบบยากๆ อยากกลับมาเหรอ ก็อาจจะต้อง พิสูจน์ตัวเองนิดนึง หรือต้องทำนั่นทำนี่ให้มันแบบ ให้มันดู ยากๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค คลิปของมังกรก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ